สองโค้ชจากลอนดอนเหนือ Arteta และอังเก้ Postecoglou แม้จะมีแรงบันดาลใจจาก Pep Guardiola แต่ทำไมปรัชญาฟุตบอลของพวกเขาถึงต่างกันสุดขั้ว เกมของสเปอร์ภายใต้ Postecoglou คือความเปิดกว้างและความคาดเดาไม่ได้ ในขณะที่ Arsenal ของ Arteta คือการวางแผนที่ละเอียดและเน้นการควบคุมเกม Arsenal มีค่า เอ็กซ์ จี ต่อเกมต่ำที่สุดในลีก เน้นเกมรับและความมั่นคง ขณะที่สเปอร์มีค่า เอ็กซ์ จี สูงสุด เกมของพวกเขาคือความบันเทิงเต็มรูปแบบแต่เสี่ยงสูง Postecoglou เคยพูดว่าเราจะไม่พยายามคุมเกม แต่จะทำให้เกมเปิดเพื่อความสนุก ปรัชญาของเขาคือการเล่นที่ดุดันและเสี่ยงเพื่อสร้างผลกระทบที่ใหญ่ ในทางตรงกันข้าม Arteta หมกมุ่นกับการควบคุม หรือที่เขาเรียกว่าการครองเกม ทุกการเคลื่อนไหวในสนามคือการสร้างความได้เปรียบ Arsenal เน้นจังหวะเซตพีซอย่างมาก โดยมีโค้ชเฉพาะทางช่วยออกแบบ แต่ Postecoglou เคยพูดว่าเซตพีซไม่ใช่สิ่งที่ฟุตบอลควรเป็น Postecoglou แสดงความมุ่งมั่นในปรัชญาของเขา แม้ทีมจะเหลือ เก้า คนก็ยังยืนแนวสูง ขณะที่ Arteta พร้อมปรับแผนใช้ low block หากมันช่วยให้ชนะ Postecoglou เคยบอกว่า ผมแค่ลอกเป๊ป แต่แท้จริงแล้ว เขาใช้ปรัชญาฟุตบอลเพื่อสะท้อนคุณค่าและจิตวิญญาณของทีมมากกว่าแค่การชนะ Arteta หรือ Postecoglou คุณคิดว่าปรัชญาไหนเหมาะสมกว่ากับฟุตบอลยุคปัจจุบัน คอมเมนต์บอกเราหน่อย